โอ้โห นุ่น-วรนุชโมเมนต์สวยสุดชิลริมทะเล ฝีมือวาดภาพทำหลายคนตะลึงเลย นุ่น-วรนุชนั่งวาดภาพสุดชิล โมเมนต์นี้สวยและเซ็กซี่เบาๆ จนลืมโฟกัสรูปภาพบนกระดานไปเลย นางเอกสาวที่ต้องบอกว่ากาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆสำหรับนุ่น-วรนุช ภิรมย์ภักดี ที่ตอนนี้แม้วัยจะเข้าเลข 4 แล้ว แต่เธอดูเด็กลงเรื่อยๆ แถมกิจกรรมที่เธอเล่นนั้นบอกเลยว่าวัยรุ่นยังต้องมาศึกษานะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นสเก็ตเซิร์ฟบอร์ด หรือว่าจะเป็นแฟชั่นการแต่งตัว ไม่มีคำว่านุ่น-วรนุชจะตกเทรนด์นะจ๊ะ และอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของนุ่น-วรนุชที่น่าสนใจมาก นั่นคือเธอชอบเดินทางท่องเที่ยว และเก็บภาพสวยๆของแต่ละสถานที่มาฝาก ล่าสุด นุ่น-วรนุชขอพักผ่อนริมทะเลพร้อมกับใช้เวลาว่างในการนั่งวาดภาพบอกเลยว่าโมเมนต์นี้ของนุ่น ทั้งสวยและมองเพลินทุกอิริยาบถจริงๆ ตามด้วยชุดที่แอบเซ็กซี่เบาๆ พอกรุบกริบ แต่หากโฟกัสที่รูปบนกระดานของเธอแล้วทำเอาตะลึงไปเลย เพราะงานศิลปะของนุ่นฝีไม้ลายมือของเธอไม่ธรรมดาจริงๆ 10 คะแนนเต็มไปเลยค่ะ ขอขอบคุณภาพนุ่น-วรนุชภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ